สวัสดีค่ะวันนี้ก็สิมาวางแนวทางฮานอยให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ น้อยหมู่บ้านกับเขาสามน้อยเลยเลยค่ะหมู่บ้านนี่ เขาไอ้30กับ03ก็ถือกเนาะ24ก็ถือกน้อย แล้วก็45ฮะ80ก็ออกค่ะก็ถือกอยู่เนาะ หมู่บ้านเขาทั้งสามน้อยเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะหมู่บ้านนี่เนาะกับ มื้อนี้ก็สิมาวางแนวทางให้ใหม่เนาะ มื้อนี้วันที่16เดือน3 2566วิ่งรูดสามน้อยเลยค่ะ บนล่าง เด่นที่8จับคู่ให้ที่38 28 48 58 68 78ร่องกับ9จับคู่ให้3 29 39 49 59 69 79 89เบิ้ลก็สิมี88 99ค่ะ เอาทวนใหม่เนาะค่ะเนาะเด่นที่8จับคู่ให้28 38 48 58 68 78ร่องก็9 2จับคู่ให้29 39 49 59 69 79 89เบิ้ลก็สิมี88 99เนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ่ะ สามน้อยเลยเลยค่ะเด้อแคปเอา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำได้ค่ะ ค่ะ แค่นั้นล่ะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ สวัสดีค่ะ